ทีนี้เขาก็อยู่ในค่ายเรือสัตหีบนะนี่นี่ทะเลโอ้โหดูดิมาดูเด็กๆนี่ นี่เฮ้ยเต่า เออพอเจอเต่าเฮ้ย เห็นนะ เราเห็นเต่าอ่ะ
Oh my god!
ตรงนั้นเห็นไหม เห็นนะ มันเป็นเต่าหินเดี๋ยวเราไปดูเต่าจริงๆข้างใน ไปเอาวาลูกไป เด็กๆถึงแล้วนะนี่ไป
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือสัตหีบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และแหล่งความรู้เกี่ยวกับเต่าทะเล ก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มุ่งเน้นที่จะอนุบาลเต่าทะเล ตั้งแต่ออกจากไข่ จนโตพอที่จะปล่อยกลับสู่ลงทะเลได้
นี่ถึงแล้วศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนาวาลูกไป เข้าไปเลยครับ
นี่ไง
นี่เต่า เป็นเต่าทะเลนะลูกนี่ที่นี่เป็นเต่าทะเล นี่นี่เข้ามาในนี้เด็กๆอ่ะมาเข้าไปดูไป เข้าไปดูโอ้ยมาสิ <laughs> นี่นี่มาดูเต่านี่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  นี่หัวใจเต่านี่เห็นไหม หัวใจเต่านี่เต่าเต่าตะนุ
Oh my god!
เต่าตะนุนี่ไข่เต่านี่ลูกนี่ไข่เต่า
Okay.
นี่เต่ามะเฟือง นี่ นี่นี่เต่าตะนุนี่นี่นี่ นี่นาวาลูกเต่าตะนุ
นี่นี่นี่ดูปลาได้ไปดูเต่าตะหนุนี่ดู
นี่ เต่าตะนุนี่เต่ากะ
เต่ากาก
ใช่ นี่นี่ลูกนี่ นี่เต่าสตาฟนี่เห็นเปล่าเนี่ย ตัวใหญ่ไหม นี่โอ้โห เยอะแยะเลย ที่นี่ก็เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่านะรู้ป่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเต่าตัวจริงนะ ใครอยากไปดูเต่าตัวจริงมั่งณดาไปดูเต่าตัวจริงไหม นี่ทางเดินเป็นรูปเต่าเลยนี่เห็นป่ะ โอ้ย นี่มาดูเต่าแล้วณดาลูกเต่า นี่อยู่นี่เต่าอยู่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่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  นี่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  เห็นเนาะ เห็นเนาะนาวาเห็นไหมลูก มันดำน้ำไปแล้ว ตรงนี้มีไหม นี่ตรงนี้ก็มีตัวใหญ่นี่ นี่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  นี่นี่นี่เห็นเนาะ เห็นเนาะโอ้โห
Oh my God.
ตัวใหญ่มากเลย นี่นาวานี่นี่มาทีเลย โอ้โห เมื่อกี้มันกินอะไรไปเห็น นาวา นาวานี่ตรงนู้นเป็นบ่อเต่านู่นเห็นเนาะ ไปดูบ่อเต่าดีกว่าไป นี่ถึงแล้วนาวาลูก นี่โรงอนุบาลเต่าทะเล ไป นี่นี่นี่อุ้ยนวลมันลอยคอเห็นไหม
ดำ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 มาละดำดำมาละดำดำมาละ
เห็นมาแล้วมันมาแล้ว เห็นนะ
มาละมาละ
มาแล้ว
ค่อยๆมาแล้วแล้ว มาใกล้ๆแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเห็นดำๆไหม อืม
ไม่โผล่มาเลย
นู่น เฮ้ย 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 ไปดูบ่ออื่น นี่ก็ลูกเต่า อันนี้ลูกเต่ามานี่นาวาเนี่ยลูกมานี่ ตรงนี้เป็นบ่อพักฟื้นสัตว์ทะเลหายาก
ก็อดซิลล่า
โอ้โหลึกมากเลย อืมเขายังไม่เจอตัวอะไร อันนี้บ่อเต่าตะนุ นี่เต่าตะนุ เด็กๆเห็นหน้าเต่าตะนุ อืมเต่าตะนุนะ โอ้โหทะเลใสมากเลย เดี๋ยวเราไปเล่นทรายเล่นน้ำทะเลที่สัตหีบกันนะ ที่ไหน ลมเย็นป่ะณดา ลมเย็นไหมคะ เฮ้ยยังเล่นตรงนี้ไม่ได้อย่าไปเล่นตรงไหนแม่
หาดอะไรหาดเตยงามเอวเกินนะรู้
อ่ะเด็กๆเด็กๆวันนี้เรามาถึงแล้วนะที่นี่เรียกว่าอะไรหาดอะไร หาดเตยงามนะนี่ดูวิวรอบๆเลย นี่อุ้ยเฮ้ยป๋าเจอสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ยเอ่ย ไหนไหนเราเอานั้นมาเอาที่ตักมา ที่ตักมาเร็วเร็ว ตักดูดิ อย่าอย่านะอย่าจับมันนะ มันอาจจะมีพิษก็ได้ เด็กๆนี่ตัวอะไรแม่ดอกไม้ทะเลนะป๋าว่า ป๋าว่าป๋าเจอดอกไม้ทะเล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมันหายไปแล้ว
Oh my God.
นาวาลูกมันหายไปแล้วลูก อือเฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ย นี่อยู่ในนี้ปะเนี่ย เฮ้ยมันมุดดินหนีไปแล้ว เด็กๆนี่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  เฮ้ยไส้เดือนทะเล
อีพยานอี
แต่เมื่อกี้ตัวนั้นหายไปแล้ว
ยิ้มค่ะ
นี่ป๋าป๋าก็เอาร่มคันใหญ่มาด้วยนะนี่
ถอยมา
กันแดดเพิ่งถอยมาเลยมาเล่นที่นี่ที่เดียว <laughs> เพราะเด็กๆกำลังไม่สบายอยู่แต่อยากให้มาเล่นน้ำนะนี่ นี่เดี๋ยวสีตรงนี้นี่ ล่มๆณดาตรงนี้ลูก เฮ้ยเออตรงนี้แหละเร็วเร็วณดาเข้ามาเร็ว <laughs> โน่นไปนู่นแล้ว อ่านั่งเลยนั่งเล่นเลย นั่งเลย นั่งเลย นั่งเลยเด็กๆนั่งในร่มดิ
อะไรนะ
แม่ป๋าเจอปูหอยเปลือกหอยมีปูด้วยนี่เด็กๆมาดูแล้ว
โอ้มาดูมาดู ปูใส่ชวน ปูใส่ชวนเนาะ
นี่นะดา มีปูด้วยเร็วๆไปดูแล้วนี่แม่เนาะ มีปูอยู่ข้างใน
เฮ้ยนั่นปูใส่ชวน
เห็นนะ นาดาปูนาดาปูใส่ฉวนแล้วลูกเร็ว
เราเจอ
ใส่ในนี้
นาดา
ใส่ในนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยมันที่ทะเลที่เดิมแต่เราให้เด็กดูก่อนอย่าไปทรมานมันนะ อ่ะเอาเอาต้องเอาสายใส่ด้วยนี่นะวะลูก เอาเอาเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย ใส่สายด้วย
ระวังไฟนะยังไงลูก ฮะเออเดี๋ยวมันขูดเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวปูออกมาแล้ว แม่เจ้า
ให้แม่ดูดิให้แม่ดู
โอ้ยแม่เจ้า
ให้แม่ดูให้แม่ดู
เป็นไงอย่างไหนแม่อยากดูแม่ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเลยอะ เฮ้ยมันออกมาแล้ว ว้าวนี่นะคือตัวปูเสฉวนเป็นๆแม่ก็ไม่เคยเห็นมันออกมาอย่างนี้เลย เราจับมาดูเฉยๆนะแล้วเราก็ปล่อยเนาะสงสารมันให้มันกลับไปอยู่ในทะเลเหมือนเดิม ให้น้องดูเลยให้น้องดูเป็นไงมั่ง
แล้วจะไป
อืม
โอ้โหนี่เรามาเจออะไรลูก ปูโอ้ยเราว่าเรามาเจอปูเสฉวนด้วยนะแม่
มาถ่ายไปแล้ว
เออ วันนี้เรามาเจอปูเสฉวนเนี่ยวันนี้ก็เดี๋ยวก็ได้ใกล้เวลาได้กลับบ้านแล้ว นาวาลูก
ใช่นาดาร้อนนะลูก
เฮ้ยนี่ปูมันออกมานี่เห็นป่ะน้องๆเห็นป่ะนี่ เห็นนะเดี๋ยวเราไปปล่อยมันคืนทะเลนะ เห็นเปล่า เป็นไงวันนี้สนุกไหม ป้าก็จะบอกว่าสนุกไหมป้าก็พูดไม่ค่อยเต็มนะวันนี้รถติดมากเลย
วันนี้รถติดมาก
วันนี้รถติดมากเลยอ่าขับครึ่งชั่วโมงติดครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะมาถึง
แล้วก็
อะไร
แล้วก็รถติด
เออวาครับนาวาลูก เดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบายเพื่อนก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะอย่าลืมอะไรนาวาลูก
ไลค์กดแชร์กดใช้ช่องใจที่นำมาสั่งน้องมาทำด้วยนะ
อ่าก็ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจพี่นาวาด้วยนะวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ดาดา